บทนี้จะพาเราเข้าสู่สภาวะหายาก ที่เกิดขึ้นเมื่อสมองซ้ายขวาซิงค์กันอย่างสมบูรณ์ และจิตเริ่มกลายเป็นสิ่งที่กว้างกว่าความคิด บทที่ สี่ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสมองซ้ายขวาซิงค์สมบูรณ์แบบ สมองสองซีกของมนุษย์ เหมือนแม่น้ำสองสายที่มีแหล่งกำเนิดเดียวกัน แต่ไหลผ่านเส้นทางต่างกัน หนึ่งสายไหลผ่านเมืองแห่งตรรกะเหตุผล อีกสายไหลผ่านทุ่งกว้างของศิลปภาพและเสียง พวกมันไหลคู่กันตลอดชีวิตเรา แต่มีน้อยคนที่จะพาทั้งสองสายมา ไหลรวมกัน เมื่อสมองซีกซ้ายและขวา ไม่ใช่คู่แข่ง แต่เป็นคู่ประสาน ที่ทำงานพร้อมกันโดยไม่เบียดกัน สิ่งมหัศจรรย์จะเริ่มเกิดขึ้น หนึ่ง ความคิดไม่ขัดกับความรู้สึก ความรู้สึกบางอย่างที่เคยอธิบายไม่ได้จะเริ่มมีถ้อยคำ ความคิดที่เคยแห้งแล้งจะเริ่มมีน้ำใจและความเข้าใจอยู่ในนั้น คุณจะพูดได้ตรงประเด็นและตรงใจในประโยคเดียวกัน สอง การเรียนรู้เร็วขึ้นอย่างเงียบๆ สมองทั้งสองซีกมีคลื่นเฉพาะตัว เมื่อซิงก์กันได้คลื่นอัลฟาเบตาแกมมาจะผสมจังหวะกันอย่างลื่น นี่คือเหตุผลที่ศิลปินอัจฉริยะ หรือนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงหลายคน มักเข้าภาวะลื่นเป็นสายเวลาอยู่กับสิ่งที่รัก แต่เพราะสมองทั้งสองฟังกันไม่ขัดกัน สาม จิตเริ่มรับรู้ในหลายระดับพร้อมกัน คุณจะเริ่ม ฟังบทสนทนาพร้อมสังเกตอารมณ์ที่แฝง อ่านหนังสือพร้อมตีความความหมายแฝงในใจ สื่อสารกับคนพร้อมรู้ทันว่าเขาต้องการสิ่งใด โดยที่เขาไม่พูด นี้ไม่ใช่พลังพิเศษ แต่คือการที่ระบบรับรู้ของจิตเปิดหลายประตูในเวลาเดียว สี่ ความสงบแบบลึก สมองในภาวะซิงค์จะเข้าสู่คลื่นสมองที่เรียกว่า Mid Alpha Gamma Mix State ซึ่งพบได้ในภาวะสงบที่ยังโฟกัสอยู่ ภาวะนี้ไม่ได้แค่เงียบ แต่มันคือความแน่นนิ่ง ที่รู้สึกว่าฉันไม่ต้องรีบแต่ทุกอย่างจะไปได้เอง ห้า เสียงของจิตกลางจะเริ่มดังขึ้น จิตกลาง จะไม่พูดด้วยคำ แต่มันจะให้ความรู้สึกว่า อันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือเวลาของมัน อันนี้ยังไม่ถึงเวลา คุณจะเริ่มรู้โดยไม่ต้องรู้ว่ารู้อย่างไร มันคือการเข้าถึงความเข้าใจที่ไม่มีคำตอบแต่มั่นใจได้ สรุปคลื่นแห่งบทนี้ เมื่อสมองสองซีกประสาน จิตไม่ใช่แค่คิดหรือแค่รู้สึก แต่มันกลายเป็น สิ่งที่เข้าใจโลกในมุมที่ไม่เคยถูกเห็นจากซีกเดียว ในบทถัดไป บทที่ ห้า เมื่อจิตไม่ข้างเดียวอีกต่อไป เราจะเริ่มพูดถึงตัวตนใหม่ที่ปรากฏ